เปลี่ยนยัง
ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ
อ่า ฟิกชิลใบหนึ่งแล้วก็เอาคูวินออกใบหนึ่ง
เปลี่ยนสามใบครับ
วันนั้นก็หายไปสองคน หายไป ก็ มีตกลงกันเรื่องอะไรอ่ะ ไปรู้จักตัว
พี่ไม่เปลี่ยนพี่ไม่
โอเคครับ
ตอนแรกก็ยังจัด
อะไรออกไป
ก็เป็นการ
จัดกูวินเล่นอยู่หรอก
หัวมังกร
มังกรนินจามา
แต่พักเอเซลมากกว่า
ไม่ทำ
โซล่า
กูนี่ตอนแรกกินนะคือใส่
เฮ้ย
สี่เอนอ
เอา
อุ้ย
1-2
ไม่มี
หายแล้ว
ไม่มี เฮ้ยยากแล้วฮะ
รีบมา
สี่
ที่เริ่มก่อนเลยนะ
ครับผม
แรงนะเรา
ไล่จั่วสกิลเปิด7หาที่ไร
มันต้องเกิดตอนเมนะ
โหเน่
โกมันต้องเกิดทุกได้ทุกเหตุ น่าจะไม่ลง เพราะมันโกอ่ะมันต้องเกิดเพจได้ตลอด
มันเยอะไป
ไม่ใช่ว่าเพจได้อะเอาง่ายโกมันต้องเกิดได้ทุกเทิร์นแต่เพลีนอนี่
ผ่านเทิร์น
ใบสุดท้าย
เข้าเดินจั่วครับ ไลท์ครับ
ไม่ค่อย
ครับ
ให้
มาอยู่นี่แล้วเนี่ย
ก็พอแล้ว
ใช้อันติครับเปิด5 3
อยู่ครบสามที่เลย หนีออกจากสนามรบอยู่ในหลุมศพแล้ว ฮะ สักละ
อืม
สี่รอบครับ เดือนนี้ เดือน
โอโอครับใช้งานติครับเป็นเข้ากันโซครับ
แค่
เปิด 7หาการ์ดที่เชียวๆหน่อย
ดีแล้วที่สาม
เอาแค่เดียวก่อนไม่ต้องเอาสอง part ถ้าเอาสอง part แล้วมันจะ2,000กว่า เสียดายนะ
ไม่มีครับ
อาจจะได้เป็นแข่งกับตัวเรา
มือเท่าไหร่อ่ะ
แต่แค่ไอ้แม่งการแค่มา
8,000ตีแวนครับ
ทิ้งให้พี่ไปนะ แต่พี่ไม่ให้เราตรวจนะ
ก็เก่งอยู่
8,000ตีแวนครับ
แต่ที่เห็นชัดเจนกู
ได้เช็คครับฮิวเตอร์ครับ
ไอ้
skill
ไล่
ใช่คนไหนที่ยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย ยังไม่เห็นเลย
ขอที่ลง
อันนี้จริงกะว่าแบบถ้าเจอ
คนดี
ที่กันพยายามให้แจกอยู่เหมือนกัน
โอเค
โทษทีครับ
คนดีคนดี
ใช่แจกได้ก็แจก
35
ไลท์ครับมาแล้วสกิล
ของเราไปรอ
โซ่
กล่องทีดี
หัว
แล้วไปจัดมาซะไปเด็กพรีเมียม
โดดขึ้นให้เลยแต่ทิ้งมือไปหนึ่ง
เจนี่
ไปเลย 27
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
จริงเหรอ
ไม่พอ
จริงเขา นิยมวางแบบนี้แหละ
ทีพลังเฮ้ย
ไม่ได้หรอก ถ้าเราสั่งพี่ก็ต้องไปเสียตังค์
พลังนี่แหละ
ตีไปเลยครับ
โอ้ยโทษไม่ได้นะมันลาไม่ได้เหยียบเลย
5ครับ เข้า
29
ครับส่ง
เท่ากันขอ 25,000
คอนเทิร์นครับ
เป็นเถิด
เจ้านกก็ยังไม่ยอมมาเอาเคแมทสักทีเขาอยู่
เข้า
27,000 ได้ได้
คิดอะไรเนี่ย
แล้วก็ใช้ซะหน่อย
อ๋
ไลท์ยาสุเอง
โอเคครับ
อมันขายได้พอดีเหรอ
ไม่มี
จั่ว
ไม่มี ลบขึ้นมือ
แต่ว่าถ้ามันยาวกว่านี้ไม่รู้
ผ่าน <laughs> อยู่ในมือไม่ได้
เดี๋ยวดูว่า
มาแล้ว
18
เดี๋ยวก็ตาเราทำมือพี่แตกเหมือนกันแหละ
ดูนี้มันจะสวยไหมถ้าสวยก็
เฮ้ยไอ้ลิน
ครับผม
เอาจริงเหรอลินบอกให้เอาเลยเหรอ
ตาพี่แอนล็อกผม
วันเดอร์มาวันเดอร์จงมา
ขึ้นหาการ
เดี๋ยวนี้ว่ะ
อะไรนะ
ขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเหมือนสเต็ปเดิม
อ๋ออาร์ตพิเศษอะนะ คนที่ลงตรงสีอ่ะจะให้สิทธิ์ซื้อก่อนที่ ถ้าเกิดมันเป็นใบข้างต้นมันจะ200มั้ง ส่วนอีกใบหนึ่งมันจะเอาไปหารคนอื่นที่600มั้งเพราะว่ามันจะต้องหารที่เหลือคนละ150ไปเป็นส่วนลด
แอทแทกเลย
ถ้าเอา
เออดิ
ไอ้ยเหลือยังดีกว่า
สนใจ แจกดีไหม
อ๋อยัง
หรือลงไปแล้ว
เที่ยง
ลงไปแล้วไม่สนใจสีอื่น
ลงคนเดียว
อ๋อเอาเหรอ
เออ เคออสเกลี้ยงด้วย เคออสหมด
17,000
แล้วก็ที่จริง
โอเคสกิล
น่าจะหาไม่ยากหรอกเดี๋ยว เพราะว่ามันมีร้านที่เขาไปเปิด pre-order อยู่ร้านทั่วไปก็
อ่ะเชิญ พีจีละ
ลองรอดูพวกนั้นก็ได้ แต่ราคาเท่าไหร่ที่ไม่รู้ครับเพราะว่าตอนนี้ล่าสุดที่เห็นคือชุดเคออสไป450แล้ว
ว่าแล้ว
ผมว่ารอเข้าภาคดีดีราคา
ก็ถ้าเกิดเราทนรอเล่นได้ก็มันก็จะลงครับผม
32,000
เออ ไม่ต้องรีบก็ได้ครับถ้าเกิดยังไม่ได้วีนะ
18
ส่วนใหญ่เขาจะ ละลายวีทิ้งกันแล้วก็ไปลงไปดีกัน
ผมว่าภาคดีตอนนี้จะเริ่มวี
ต้องรอดู
ต้องรอภาคดีกลางภาคผมว่าน่าจะเล่นดีกันหมด
27
แต่ถ้าต้นผมว่าดี
เจอ
ไม่กันครับดาเมจเช็คครับ
สกิลตาย
มีอะไรดีๆให้พี่อ่ะ
รอจากคิดแอนทิปโดยตรงก็ได้แต่คิดแอนทิป
ตี
ช่วงเดือน
12
ไม่กันครับ
ลิเลย
หน้า เพราะว่าร้าน
ไม่
วัด
จะ
พี่จำได้ว่าเราไม่มีขุดเพราะฉะนั้นพี่จะไม่เล่น
สกิล
รอเดือนห้าก็ได้แต่เราต้องกดให้ทันนะพอร้านค้าก็เข้าไปกดขายเหมือนกัน มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ
อ่ะค่าคอร์ส
หน้าขาวจะให้ล้าง
เอาคนนี้ไหม
ด้านมือสองใบ ไลท์
ครับ
ยับ
27อันนี้18,000
ไม่ต้อง
ตี12 ได้
พี่แยกกันอยู่แล้วแต่พี่คงเน้นหาที่พรีเมียม
18
ให้นี่หมดเลย
พรีเมียมน่าจะมันดี
ใช่ได้เดียวมาเห็น
ชอบอะไรที่อลังการ
ยื้ออะผมว่ามันยื้ออะ เจอทีอะ
พรีเมียมไม่เยอะครับเราเล่นกันสไตล์สองสไตล์จบแล้ว
ไม่ฮิตมีกินเลยเท่าไหร่ครับ
32,000
27 37
ไม่ไหวหรอก
ไม่มีแต่ตาแก่มานะ
37 2ที
สไตล์ก็แทบตายแล้ว
เห็นเขาออกกฎใหม่นะเจพี่แจ๊ค
ใช่ยืนสามได้เลยยืนสามได้เลย
21 20,000
ก็ไดเมนได้เปรียบตอนนี้เพราะว่าตัว
อ้าวไม่ฮิตเนาะ
35,000
จับ
ที่เปิด7
ไม่โดนแต่ที่เหลือโดนหมด มีอีกตัวหนึ่ง
โซ
ไม่เจอ
ก็อีกตัว
จัว โดขึ้นมือทิ้งมือไปหนึ่ง
ได้โซชาร์จ
อีกชุดหนึ่งที่ไม่โดนก็คือชุดเชนไลท์เดสแนน
ผ่านเลย
เดสแนนไวแท้
อืม
แพ้
โมอย่างเดียวอ่ะอาโคเวมา
27
ว่าแล้วว่าแล้ว
เดสแนน
บวก5
ถ้าใครอยากใส่ก็คงใส่อ่ะมันลบ
มันเชนไรยังไงวะผมยังทำไม่ได้เลย
ไอ้นี่ไง
ไม่มันไม่ได้เชนมันจับ ครับผมที่เซ็กเหรอ
ก็ยังงงว่าจะจำยังไง
14
ฮีเซ็นกับซุยตันไงของบล็อกแรกตอน BP10 อ่ะ
ไงเนี่ย
แล้วก็ตัวเริ่ม มี ซุยตันช่องกลางแล้วก็มีฮิเซนอยู่ช่องเรียเอาตัวเริ่มเข้าโซแล้วก็เอาซุยตันเข้าโซจำเดสแนนออกมาจากเด็ก
เอาโคเววีเข้าไป น้องตาย ครับ
มันรีเควสเดสแนนตัวเดียว
โอ้ อันนี้
ใช่ตัวอื่นไม่ได้
ใช่แล้วพี่ก็จะกินตัวนั้น
ทิ้งมือตัด
ถ้าไม่อยากเล่นเราต้องไปดูสล็อตอะว่าสล็อตเราคุ้มค่ากับการใส่ฮิเซนกับซุยตันไหม
เซิร์ช
ไม่ได้เขา
สองกิต
เพราะว่าฮิเซนกับซุยตันมันออกในภาคนี้ด้วยแต่ตัวเริ่ม
มาคอน หนึ่งใบหรือต่ำกว่า
โอเคพี่ชนะแล้ว
เพื่อเขาจะชาร์จ
ตัวเริ่มมัน
จอยัดแวน
ประมาณ 7-8 ปีได้ เพราะมีคนเก็บของมาของเก่าอ่ะเก่า
24 24 24มือเท่าไหร่อ่ะ โอเค
เอาไปไหนอันนี้
เชิญนางไปเลย
ที่อยู่มา
เอา
นี้ขอ22แล้วกัน ไม่สนใจที่ข้างดิ
เอาครับ
ไม่สน
ไม่ใช่ ไม่ บอกแล้วก็บอก3,000
บวก3บวกหมดยกเว้นเขาจะชาร์จ
ลงก็เก็บสกิลก็เก็บโซบาห้ามการเก็บซ้ำ
โอเคเตะครับ12ใช่
สกิลแวนเคาน์เตอร์บาร์
เฮ้ย
ทิ้งจากบนมือหนึ่งใด
รูปนี้จริงเนี่ย
ไม่จริง
2 2ได้
ห้ามการจากบนมือเก็บซ้ำแต่ถ้าเกิดเราคอมาจากความสามารถพี่ก็จะห้ามอย่างนั้นทันที เอาสิ เอาไง เดี๋ยวให้เลือกอยู่สองทาง เอาคนนี้มา
2ได้
หนึ่งทิกเกอร์เทิร์นครับไม่มีทิกเกอร์
อ่ะงั้นคุณยักษ์ใหญ่
เออพี่แซม
คนที่เมื่อกี้จะใส่
เชื่อโนติ
ตอนผมไปงานไท
กันแล้วแต่พี่
20,000
เทลที่ผมไปขายของใช่ปะ
เอามาใส่
ตั้งใช่ไหมสกิล
ผมเคยเล่าให้ฟังว่าผมเจอ
ง่ายๆเลย27
ลบหมื่น
โอเคครับ
เออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ให้น้องพลังไหมแต่ละตัว
คือเรื่องของเรื่องคือผมนอน
ถ้ากด <laughs> เฮ้ยก็ให้รู้พลังก่อนไงจะได้กาดกันง่าย
ก็อยู่โรงแรม
สองไลท์แวน
ไป
ๆ 90แล้วนะ
ล้มตัวนอนเสร็จปุ๊บมองออกไปนอกหน้าต่างครับ
เกิด ครับรอเกิดส่ง
ไม่มี
ได้อยู่ไหมครับ
ไม่มีจะคอมา ใช่ไม่นะมันขอแค่จับมือแต่ถ้าเกิดเราใช้เทคเปิดคอลงมาพี่เขาขอรวมห้ามด้วย
นะ
25ขอ15,000
นี่ครับขอบคุณครับ
35,000 25,000
ผมใจแข็งมากเลยกว่า
จะเปิดอะไรของพี่เหรอ
38 ให้ผมได้
ตีไม่ฮิตเปิดหาที่ลา
แค่
เอาไง
โอ้ย
25ขอ15,000เองเอาเกรดศูนย์มาก็พอแล้ว
ขออนุญาตลง แวน
อ๋อมือมี
อ่ะห้ามหนึ่งแล้วนะ
ตีอะไรก็ได้ครับ
อันนั้นคีย์เดียวเนาะ
ครับผม
ปล่อยฟอนต์
เดี๋ยวออกมาแค่2ใบ
กดท่าไหมพี่ถามกัน
ไม่กดครับ
อ๋อไม่กดหรอ
1 2 8 2 1 2 1 1
โอเคได้แล้ว
3 3ครับตีค่ะ
ตีสกิลเข้าโซ่
ผ่านเทิร์นครับ
เริ่มเทิร์นเหรอ
เอาปิด
ไอ้ชิรายุกิ
มาตอนมืดๆเนี่ยนะ
ตอนนี้
ใช่ไงผมก็แบบตอนแรกอะเห็นมาเป็นมือมาก่อน
ตีอันนี้ 22ทิ้งจากมือ
นี่สองใบนี้
ผมก็คิดในใจ
บวกอีก 15,000
โซชาร์จ
ผิดพลาดแล้วมั้งแต่มือมันก็แบบ
ถูกปะ ไอ้ตัวนี้ถ้าชิราลงแวน
สักพักหนึ่งมือเริ่มตั้งฉาก
ตายสวยดีดิ
กูก็
แย่แล้ว
เดี๋ยวนะกูเริ่มมีสกิลแล้ว
อ๋อได้เช็คดูหน่อย
วันเฟอร์เทิร์น
เสร็จปุ๊บเริ่ม
เช็คคิว
ไว้กลับของคุณที่น้อยลงสนาม
คอแล้วโอ้
เช็ค
กูโดน
ไม่ได้
ถูกเนาะ
แล้วที่ผมผ่านแค่ 5 วินี่ไม่ใช่
พี่แซมครับ
เดี๋ยวถามพี่แซม
ชนะ
โอเคเทคนะ
เทคล่างตอนนี้ชีล่า
แป๊บนึง
มันขอแวนที่ติดชื่อชิรายุกิ
อะไรเหรอ
ลงสนามปะ
ใช่
อืม
โอเคได้ชาร์จเลยชาร์จสองอุ้ยชาร์จดอฮิว
ก็คือ ผมอ่ะ แบบเชี่ยกูโดนแล้วแน่เลย หยิบ
เกือบไปแล้ว
ที่ผ่านไป5 วิไม่ใช่เพราะอะไรเพราะไอตอนช่วงวินี้ก็คือเริ่มหันแล้ว
ดีดีนะเราโยนอันนี้ให้พี่อยู่ในดอก
ลบ5,000
กูโดนแล้ว แต่ปรากฏว่าเป็นไอ้นี่
ไม่แล้วประเด็นคือ
เขาซ้อมทำงาน
พี่จั่วปฏิหารได้คลิปหนึ่งพอดี
ไทเทลเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นที่ค้าง
คิวไว้โยน โยนพี่คิวไว้
ไม่เห็นเหรอนี่น้องจะทำอะไร
เป็นเฟอร์รี่ไหมแป๊บนึงนะ
น้องไม่ทิ้งหรอกน้องจะเอาไอ้กาด
ไม่กี่ใบ
1 2 3 4 5 6 มี8ใบครับ
ปาฏิหาริย์ไฟนอลฮิว2ใบเอามาทำไม จะเสี่ยงเซยมซีอ่ะ
ตี 13มีฮิตมีคิว
นี่เหลือ7,000ครับ
ใช่
เอกอะไรวะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่
คาตาบาลบหมื่นและโดดชิลาลงมา
สวัสดีครับพี่
ชิลาลง
ไม่มีโอกาสก่อน
ลดอีก5,000
ซ้อมอะไรไม่ซ้อมกูอยู่ห้อง1862แล้วห้องก็คือแบบห้องมันไม่ตั้งฉากมันตั้งฉากอย่างนี้ไง
ตรงข้ามกัน อ่า อ่า
อยู่ตรงนี้ผมก็มองออกไปอย่างนี้พอดี
ตี 13 เรายืนเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าพี่ยอมทิ้ง
เรายืนศูนย์ครับ
โปรเทคเพื่อเล่นเลย
แล้วก็คือแบบพอพิคเนตเริ่ม
น้อย 8,000
on ก็คือเริ่มรักกันทั้งงานพิคเนตเป็น
ไม่ติดลบ 8 เพราะมีลบ20,000
ขอต้องการให้มัน
ปกติเฟอร์รี่เป็นสาย
เจ็บไหม
อันนี้
คนยังไงเป็นพวกการ์ตูนสายต่างๆ
ก็บอกแล้วว่ากูไลท์แวนไลท์ชิลา มาขอชิลา
แล้วแบบว่าพอเริ่มรำเราเสียงปกติถ้าเป็นแบบ
ซองมันจะไม่
ของเราต้องการให้มันเจอถึง
แดนน่ะมันก็จะแบบ แนวสนุกสนานในนี้
อ่า
บรรยากาศเพลงนี้มาอยู่สักพักพอคนนี้เริ่มแสดงปุ๊บ
ตอนนี้ 7,000อ่ะ
จะขึ้นลา
เป็นเพลงไทยมาเลยจ้าแล้วก็คือแบบคนตั้งกล้องเขาแบบ
ขอยิง 10,000
นะครับ
คือหนูควรชูหนูควรเชียร์ไหมอ่ะหนูควรชูป้ายไฟไหมอ่ะ หนูควรทำยังไงอ่ะเพื่อเชียร์เขาอ่ะ
ตีเลย
คือหนูควรชูป้ายไฟไหม
2 พอๆกับข้างนี้
นั่นแหละ
ไม่
ขอ25เพื่อได้เดียว
นี่ในสภาพเป็นพี่พี่ก็ช็อกว่ะแบบปุ๊บแล้วแม่ง
นั่นแหละคือแบบบรรยากาศในงานกำลังแบบแดนๆเลยสนุกสนุกสักพักพอถึงไอ้นี่พิคเนต
รอ ใบนี้ ตี
พี่สกายเป็นไงบ้างพี่
8 ขอ
กายแพ้
20,000
เป็นความสงสัย
เราใครคิดพี่
ใช่
ปล่อยแล้วครับ
เป็นความสงสัยอย่างแรก
ได้แล้ว
อ๋อ
พิคเนต
มันกดเทคแวร์แล้วเหรอ
ไม่ได้ไปรำบวงสรวงที่ไหนหรอก